สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้เป็นคลิป Video นะคะ จากพ่อใหญ่ที่ส่งมาให้เนาะ เมื่อวานกำลังจะข้ามฟาก จาก เมืองที่เราอยู่นะคะท่าข้ามท่าข้ามเรือไปที่ สกอตแลนด์ ตรงที่จะพากันไปตกปลานะคะ เราก็ถ่ายส่งมาให้เป็นระยะ อันนี้ไปถึงไปถึงใกล้ที่พักแล้วมี เพิ่นว่ามีทะเลมีหาดทรายที่สวยงามมากที่รักว่าซั่นเพิ่นก็เลยถ่ายเป็น Video มาให้เบิ่ง นะคะเออแล้วก็ถ่ายนิ่งดีอยู่ อันนี้เป็น สิบหกต่อเก้านะคะที่เราถ่ายมาส่วนมากเราถ่ายเป็นเก้าต่อสิบหกมันก็เลยลง Video บ่ได้ อันนี้เป็นที่พักนะคะเป็นที่พักเป็นบ้าน รับรองเป็นบ้านที่ อ่าไปพักกันกับเพื่อนๆนะคะไปพัก สี่วัน สี่มื้อเนาะเออพุ่นละวันจันทร์ขึ้นวันจันทร์พุ่นละจังสิกลับว่าซั่น ไปถึงแล้วก็ขนสำหรับขนอุปกรณ์นู่นนี่นั่น เข้าไปไว้พ่อใหญ่กับมาย่างถ่ายวิวถ่ายบ่อนจะตกปลาให้เบิ่งนี่ละแถวๆนี่ละทะเลสาบนี่ละเพิ่นจะตกปลาเดี๋ยวเราค่อยเบิ่งว่าเพิ่นจะเฮ็ดไปแนวใดนะ สวัสดีจ้าทุกคน เรียนที่สุขุสุขคนนะคะ ทักทายกันเหมือนเดิม กิจวัตรประจำวัน ก็คือ ดื่มกาแฟในช่วงเช้านะคะทุกคน ตื่นสายเหมือนเดิม ตื่นสายคือเก่าเพราะว่าอะไรดึกนอนดึกตื่นสาย เดี๋ยวนี้เป็น เดี๋ยวนี้บนกลายเป็นคุณนายตื่นสายแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดอย่างเนาะ เพราะว่า ของเรามีส่งของเรามีขาย อ่าหน้ากะ บ้านปุ๋ยไปเร็วถึงน้ำจะบ่เยอะ ก็พอได้หวาน เออก็ ช่วงไปแน่นิดนึง ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรล่ะบัดนี้ รอรับออเดอร์มีออเดอร์ก็ให้ลูกไปส่งให้แน่ เจ้าของไปส่งเองแน่อย่างประมาณเนี่ย แล้วเมื่อคืนก็เลยคุยกับพ่อใหญ่คุยกันดึก คุยกันดึกด้วย ไปถึงที่ไปถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่ก็ได้ ผู้บ่าวก็ได้ก็ไปเอิ้นแล้วพ่อใหญ่ก็บ่คือดอกว่า ตาเนาะ เออเรียกตากับยายไหมหรือว่ายังไง อัน เพราะว่าเราก็เกิดก่อนยายบนปีเดียวเอง เราเกิดก่อนยายบนปีเดียวนะเพิ่นหาสิบเก้ายายบนหา เพิ่นหาสิบเก้ายายบนหาสิบแปด เพิ่นก็เกินยายบนแค่ปีเดียว แต่ด้วยที่ว่าเราเรียกฝรั่งอะเนาะ เราเรียกฝรั่งติดปากแล้วว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มันก็เลยแบบ ได้พ่อใหญ่เลยยังสินะอืม ก็เลยได้พ่อใหญ่เลยก็เลย ตานั่นตานี่พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่ไปจั่งซี้แหม แต่บางคนเพิ่นก็ถนัดเรียกลุงนะเพิ่นก็จะเอิ้นลุง เอิ้นแฟนว่าลุงลุงนั่นลุงนี่บางคนกับ ป้าป๋าบางคนก็ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแล้วแต่ความเคยชินของผู้ใดมาของไผของมันเนาะจากยายบนจั่งซี้ก็คือ ชินกับการเรียก เรียกพ่อใหญ่ เรียกตาอย่างสินะ อืม เอิ้น ตาบิวน่ะคือเรียกมาจนติดปาก ก็เลยพอมีฝรั่ง คนอื่นเขาก็เลยเอิ้นตาไปนำเลยอย่างสี่แหม่ทุกคน ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไอ้ไอ้นี่นะ กำลังฟิตเข่าแล้วได้ทุกคนนี่ <laughs> กำลังฟิตเข่าตะกี้ย้อนย้อนอยู่เด้ เฮ็ดอันลูกลูกกิ่งแต่ว่าปวดท้องนะ ปวดท้องน้อยเจ็บท้องน้อยเจ็บร้าวท้องอ่ะทุกคนมาบ่บ่บ่เศร้าบางคนว่า ทำไปเรื่อยๆยายเดี๋ยวมันก็หายบ่หายบ่หายเลย เก็บเฮ็ดน้ำไหนก็เจ็บคือเก่าไม่ใช่ว่าทำทำหยุดหยุดนะทำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นทำทุกวัน อืมว่างงั้นไหนก็เฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่หายคือเขาโยกเนี่ย มันจะปวดร้าวท้องเนี่ย ถามว่ามันได้ผลบ่มันก็มันก็ฟิตขึ้นนิดหน่อยนะแกก็ไม่ได้ว่ามากมายจนแบบ เห็นผลนั่นเลยโบนะคะก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็แค่แบบว่า เพิ่มขึ้นฟิตขึ้นน้อยนึงยังเสีย นั่นแหละ มื้อนี้ไปจังไรเบิดลูกเต้าเราหลานเหมือนเดิมมันพากันไปหาเก็บเห็ดอีกแล้วทุกคน ยายบนตื่นขึ้นมากับเงียบมิดซีรี หมู่บ้านนี่เขาเขาเขาเก็บเห็ดมาได้ตอนแลงยายบนก็มาแกงไว้ มาแกงมาแกงไว้กับพากันกินแลงแม่นบ่ก็เหลืออยู่จักถ้วยนี่แหละอยู่หั่นก็บ่รู้ว่าเขากินหรือเปล่าเขาก็อุ่น วันนี้ยายบนมาจะอุหน่อไม้ใส่หมูอุหน่อไม้ใส่หมูมื้อนั้นซื้อหมูมาไว้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยลูกก็เอาไปทอดน้อยเดียว โอ้เป็นโลก็ย่านมัน หลายมื้อย่านมันบ่แซ่บหมูก็ได้ก็เลยว่าเดี๋ยว จะลอง อุใส่หมูเบิ่งอุหน่อไม้อุหม้ออุหม้อบ่หมกดอกขี้คร้านห่อใบตอง ก็จะอุหม้อนั่นล่ะอืมใส่หน่อไม้เบิ่ง นั่นล่ะ ก็ กินแล้วก็ยุ่งสิทีละทุกคนฝนกะ ตกปล่อยๆไปๆหมู่บ้านนี่บ่ตกหมู่บ้านนี่บ่ตก ไปตกอยู่ทางอื่น ไปตกอยู่ทางป่าเห็ดป่าหยังผลก็เจ้าไปเก็บเห็ดแต่ตกอยู่ แต่ว่าอยู่บ้านบ่ตก อืม กะจักสิ ว่าจังไดก็มันเว้าเรื่องว่าฝนฟ้าเนาะก็เอาเป็นว่าตาม ธรรมชาติ อืมตามธรรมชาติตามนั่นของเขาเขาสิไป บังคับกฎเกณฑ์มันมันมันบ่ได้หรอก ทุกอย่างอยู่ที่ ธรรมชาติกำหนด คุยกับพ่อใหญ่เราไปฮอด เราไปฮอดไอ้ จุดหมายเรียบร้อยแล้วไปถึงบนตกปลาแล้วโอ้เป็นตะยูเป็นตาเที่ยวตัวพี่น้องเงียบเงียบ เงียบแล้วก็แบบทะเล ทะเลสวยอยู่เด้ แล้วว่า มีหาดมีหาดทรายที่สวยงามด้วยเพิ่นว่า อ่าเพิ่นไปฮอดปุ๊บเพิ่นก็แท็กทักขอความมาบอกว่า ที่รักฉันมาถึง ฉันมาถึงอ่าที่พักเรียบร้อยแล้วอ่ะท่าน นี่คือบ้านพักของพวกเราแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแม่นบ่ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งบัดนี้แล้วก็ว่า มีมีหาดทรายที่สวยงามด้วยว่าซั่นเดี๋ยวฉันจะส่งรูปให้ดูถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่ง ก็เลยว่าโอ้สวย หรือถ่ายเป็น Video ให้ฉันแน่ อืมโอเคเดี๋ยวฉันถ่ายให้เดี๋ยว ฉันเห็นตรงใดสวยๆเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้เบิ่งอย่างเสีย เออก็คือคุยกันว่า อ่าถ้ามันสวยเดี๋ยวฉันจะเอามาลงในช่อง YouTube ของฉันให้เพื่อนๆได้ดูนำ เออ เพราะว่าฉัน บ่ได้ไปกับบ่ได้ไปกับยูบ่ฉันบ่มีโอกาสได้ไปแต่ฉันก็อยาก ก็ฉันก็อยากเห็น เพื่อนๆก็อยากให้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนำอีหยังสินะแล้วว่าได้เลยมันว่าโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันถ่ายให้แล้วก็วางสิเนาะ โอ้ยหมดขั้นเนาะโอ้หมดไอ้คิ้วๆนี่หมดน้ำผึ้งนี่มาจังไดวะ แล้วก็ถ่ายมานั่นแหละยายบลก็เอามาลงให้เบิ่ง แต่มื้อนี้มื้อนี้แหละมื้อนี้แหละจะลงมือตกปลามื้อนี้แหละ ค่อยเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ปลาแบบใด เออค่อยเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ปลาแบบใดเพิ่นถ่ายเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็ถ่ายให้เฮาเบิ่งเบิดแหละทุกคนแล้วก็ดีอยู่พ่อใหญ่นี่ก็ได้ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่อืมตั้งแต่คุยมาว่าตั้งแต่ตั้งแต่เลิกกับพ่อใหญ่สวีเดนมาก็ มาคุยกับพ่อใหญ่นี่ก็โอเคอยู่ ก็มีเล่านี่แหละอยู่ได้โดนได้นานเนาะจะเข้าสี่เดือนห้าเดือนละ เข้าสี่เดือนห้าเดือนแล้วบ่มีมือใดที่เราจะบ่บ่โทรบ่มีมือใดที่เราจะบ่ video call ก็ขอให้เป็นจริงเนาะ อ่าจริงๆแล้วเราก็คุยกันทุกมื้อทุกมื้อมันก็เริ่มสนิทชิดเชื้อเริ่มเริ่มมีความผูกพันแบบว่าเออ กล้าคุยกล้าเว้ากล้าอิหยังขึ้นซุมื้อซุมื้อจังซี่นะ อันแบบว่าเพิ่นมาจังไดล่ะ แรกๆเขาก็บ่อยากคุยแรกๆเขาก็บ่อยากบอกอันนั้นนี่นี่คือเรื่องลึกๆเรื่องที่ อ่า จังใดจังหนึ่งเขาเสียเขาก็บ่อยากเว้า แต่พ่อแต่พ่อเขาก็กล้าที่จะ เปิดเผยกับเฮากล้าที่จะเว้านู่นนี่นั่นให้เฮาฟังเฮาก็เริ่มเริ่มจะ กล้าเอาความนั่นความนี่มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็มีบางคนนะมีบางคนนะสร้างยายบน คือแบบคัดหูนะว่าอันเฮ็ดนาก็เว้าให้ฝรั่งฟังเนาะเฮ็ดหยังก็เว้าให้ฝรั่งฟังเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องบ่น่าอายมันมันเป็นเรื่องบ่น่าอายแค่ว่าเฮาเฮ็ดนาก็คือเขาถามอาชีพเฮาแม่นบ่เออตอนแรกๆก็คืออยู่มี อันอาชีพอีหยังประกอบอาชีพอีหยังทำงานอีหยังจังซี่นะเฮาก็เลยมาเว้า ให้กันฟังเฮาก็มาบอกบอกให้เขาฟังว่าฉันเฮ็ดนาจังซั่นจังซี้อืมบัดนี้เราก็เลยรู้ว่าเฮาเฮ็ดนาเราก็จะถามข่าวเรื่องฝนฟ้าอากาศเรื่องข้าวงามบ่นู่นนี่นั่นใช่ไหมบัดนี้เขาก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็ว่าภาษาว่าเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็ไปเว้าให้ฝรั่งฝรั่งฟังนู่นนี่นั่นยายนี่ยายบุญบอกไปแล้วเด้ยายนี่ยายบุญบอกไปแล้ว บัดนี้เมื่อวานนี่มีโผล่ขึ้นมาอี อียายซัมซุงยายซัมซุงที่ว่าให้ยายบุญคักๆน่ะที่ยายบุญเคยเฮ็ดคลิปว่าให้ตอบอยู่ป่าตองน่ะอืมยายบุญเฮ็ดคลิปตอบอยู่ป่าตองอยู่กับน้องบัวน่ะตอนที่ยายบุญไปเที่ยวน่ะที่ว่าให้ยายบุญแบบเสียหายเลยอ่ะยายบุญว่ายายบุญบอกไปแล้วนะเขามาใหม่อีกบ่รู้ว่าใส่ user ใหม่หรือเปล่าแต่ว่ายังชื่อเดิมอยู่อืม อัน เมื่อวานนี่มันก็จะมีเม่นที่ว่า อ่า มีเม่นที่ว่าอีหยังล่ะ อ่าควรคุณควรจะดูช่องอื่นบ้างช่องอื่นเขาก็มีดราม่าเหมือนกัน บัดนี้อันยายบุญก็เลยตอบไปว่าดูช่องอื่นยายบุญก็ดูเหมือนกัน มีดราม่าคือกันเขาก็ตอบคือกันแหละเขาไม่ได้ปล่อยผ่านเบิดทุกเบิดเบิดทุกเม่นเม่นใดเป็นจากเขาเอามาโต้ตอบเขาก็ตอบคือกันยายบุญว่ายายบุญก็เลยว่ายายบุญก็บ่ได้บอกอีหยังล่ะยายบุญก็เลยว่าก็ดูก็ดู ก็ดูอยู่นะยายบุญเลยวางสิช่องอื่นก็ดูอยู่นะยายบุญก็เลยวางสิบัดนี้ยายนี่ก็เลยยายซัมซุงนี่ก็เลยเขามามาแทรกใต้ใต้เม่นนั่นแหละ นางนางจะไม่พอใจถ้าใครมาสอนนาง นางจะไม่พอใจถ้าใครมาสอนนางมาสั่นยายบุญก็เลยว่าเป็นครู่ติจังสิอยากสอนยายบุญเลยว่าสิเป็นครู่บ่จังสิอยากสอนก็เลยว่าสิ อ่ามึงยังโผล่เข้ามาได้อยู่บอกกูคือบอกมึงไปแล้วมึงยังบ่ไปพูดไปเกิดบอกมึงคือจังโผล่ขึ้นมาได้อีกยายบุญก็เลยบอกไปอีกว่า พี่น้อง อันยายบุญบ่ชอบมากๆเลยอันประเภทที่ว่าเฮาเอาหยังเฮาเอาหยังอยู่ในคลิปเนาะเฮาเอาหยังไปแล้วก็แบบว่ามันใส่แล้วก็ เอามามาเหม็นมาเหม็นแสะเฮาจังซี่นะ คุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านก็ไม่เป็นไรยายบุญก็บอกอยู่แล้ว ยายบุญเฮ็ดคลิปแล้วไปมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งยายบุญก็บ่ได้ว่ายายบุญขอแต่ว่าได้ระบายสิ่งต่างๆได้แชร์สิ่งต่างๆ ออกไป ในช่องในพื้นที่ตัวเองแค่นั้นเอง นะ บัดนี้เบิ่งแล้วบ่พอใจก็มาว่าให้เฮาเบิ่งแล้วมันใส่ก็มาแซะเฮาเพื่ออะไร เออเจ้าว่าอย่าเบิ่งเจ้าคันแขวเจ้ามันใส่เจ้าก็ เจ้าก็บล็อกข่อยติล่ะเจ้าก็เลื่อนหนีติล่ะ คนบ่มัก บัดนี้การเราคุยกับฝอมันบ่จะให้เราปิดบังทำไมจะให้เราสร้างภาพทำไมสิ่งไหนที่พอจะคุยได้ สิ่งไหนที่พอเราจะให้เขาหูเขาก็ให้หูนั่นแหละมันบ่เหนือบากว่าแรงมันเป็นความจริงของเราถ้าเขารับได้เรื่องแค่นี้ถ้าเขารับเราไม่ได้ก็คือจบ แม่นบ่ ถ้านาการงานเฮาอ่ะเฮาเฮ็ดแบบนี้สิเฮาเฮาไปตัวว่าเฮามีบริษัทเฮามีนู่นนี่นั่นติเฮาเป็นคนร่ำคนรวยติมันบ่ใช่เฮาบ่ได้สร้างภาพถ้าเขามาฮู้หรือเขามาเห็นภายหลังเขาก็แฮงสิสร้างเฮาตื่ม อืมเขาแฮงสิรับแล้วเฮาบ่ได้อีกเดี๋ยวผมก็เลยว่าเรื่องแค่นี้บ่เป็นหยังเฮาเว้าสู่กันฟังเออฉันเคยแต่งงานมาแล้วฉันเคยอยู่กับผู้ชายต่างชาติมาแล้ว เออมันเป็นจังซั่นจังซี่เฮาก็เว้าสู่กันฟังแม่นบ่ณตอนนี้ฉันเป็นจังซี่จังซี่ฉันมีลูกเท่านั้นเท่านี้คน อืม เฮาก็เว้าเรื่องราวของชีวิตของเฮาสู่เราฟังบัดนี้พอเรารู้แล้วเขาก็จะถามอย่างอื่นต่อไปแล้วหรือจังเฮ็ดนาเขาก็จะถามข่าวมาว่าเออหน้าเขางามบ่มีน้ำบ่นู่นนี่นั่นเออก็เป็นธรรมดาที่เขารู้แล้วเขาก็ต้องถามสารทุกข์สุขดิบแม่นบ่ บัดนี้มีการว่าเฮ็ดหยังก็บอกเขาเฮ็ดหยังก็บอกเขา บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องบอกก็ได้ กแมนอยู่บางสิ่งบางอย่างที่บนก็บ่บอกเพราะว่ามันบ่เกี่ยวข้องกับเขาแล้วก็ ไม่มีความที่ว่า สำคัญสำหรับเขาหรือว่า อ่าถึงถึงมันเป็นเรื่องของเฮาเฮาก็บ่ได้ไปรบกวนให้เขามา มา อ่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกับกับสิ่งนี้ที่เฮาบ่บอกนี่ก็บ่เป็นหยัง ยายบลก็ฮู้อยู่ว่าอันใดเป็นอันใดแม่นบ่แต่ว่ามันก็ยังว่าล่ะคนเฮามันคันเขียวอืมคันเขียวอยากอยากว่าให้เนาะอืมอยากว่าให้เฮาก็เลยว่าอ่ะเอาตามที่เธอสบายใจกันแล้วกัน เอฟ ซี อืม เอฟ ซี หรอก บน เอฟ ซี คนแตะ แต่ เอฟ ซี อ่ะเขาจะรู้ว่ายายบลเป็นยังไง ความคิดความอ่านการเป็นอยู่ เป็นยังไงจิตใจยายบลเป็นยังไงเป็นคนใจร้ายใจไม่ใจละกรรมบอเป็นคนเห็นแก่ตัวบอเป็นคนเห็นแก่เงินบอ เอฟ ซี จะรู้ดีว่ายายบลเป็น เป็นคนประเภทใด แต่ประเภทที่เข้ามาแล้ว มาเบิ่งแบบ หาจุดหาจุดบกพร่องเฮาหาช่องโหว่ที่จะเสียบว่าเราอะมีเยอะ อืม มีเยอะ ยายบลก็คุยมาเยอะคุยคุยกับผู้ชายกับผู้บ่าวขอน่ะกับผัวเนี่ย อันใดบ่ดียายบลก็บอกไปอันใดบ่บ่เข้าทางคือ เคมีบ่ตรงกันความเว้าความคิดสวนทางกันยายบลบ่เอายายบลก็ บ่คุยนำยายบลก็บอกไป อืมยายบลก็บอกไป อันใดเขาก็จะคุยแบบเป็นเพื่อน บ่ได้มีใจคิดว่าจะเปิดให้เขาเข้ามาคุย เลื่อนขั้นมากคุยมาจีบแบบแฟนเขาก็บ่เอาเขาก็คุยแบบเพื่อนก็จีบมาเขาก็บอกว่า ฉันชอบคุณแบบเพื่อนแบบยังเขาก็ว่าไป บางคนมันก็หายไป บางคนเข้ามามันก็ หวังจะหาเศษหาเลย คุยตีสนิทกับเฮาแล้วก็อยากเบิ่งนมเฮาอยากเบิ่งอันนั้นอันนี้เฮา บอกไปด่ามันก็หลักบอกไป มีหลายรูปแบบ แล้วพ่อใหญ่น่ะแล้วก็ พ่อใหญ่ที่ญี่ปุ่นคุยน่ะ แล้วก็โอเคเราบ่เคยจะมาเว้าเรื่องลามกเราบ่เคยจะมาขอเบิ่งนั่นเบิ่งนี่บ่มีเลยอืม เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วก็รายงานเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายหยังให้เบิ่งตลอด แม้แต่บ่อนเฮ็ดงานแม้แต่ ห้องพักห้องนอน ถ่ายให้เบิ่งเบิด Video ให้เบิ่ง Video ให้เฮา เวลาเวลาคุยโทรศัพท์ video call แล้วก็เปิดกล้องให้เบิ่งแล้วเราก็ถ่าย Video อัดมาให้เฮาอีกนู่นนี่นั่นอยากให้เฮาเห็นอยากให้เฮาเชื่อใจอยาก นั่นละ บ่มีหยังปิดบังนั่นนะ แต่เบิ่งมื้อนี้เพิ่นตกปลา Video คอลมาให้เฮาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งไอ้ เบิ่งเพิ่นตกปลา เดี๋ยวถ้าเราส่ง Video นู่นนี่นั่นมาเดี๋ยวมันจะเอาลงลงให้เบิ่งดอกทุกคน อ่าส่วนมากเราจะถ่ายเป็นลายตั้งแบบเนี่ย เก้าต่อสิบหกเราบ่ได้ถ่ายแบบหกต่อสิบเก้า แล้วถ่าย แล้วถ่ายแบบคลิป short เนาะมันจะเป็นแบบ เก้าต่อสิบหกมันก็เลยเอาลงได้เป็นคลิป short แล้วก็คลิป reel ยายบนยายบนก็เลยเอาไปลง reel แน่ reel เฟซบุ๊กแน่ก็เอาไปลงอ่าคลิป short แน่สินะ วันนี้ ถ้าเราถ่ายมาแบบสิบหกต่อเก้าสินี่แหละยายบนก็เอามาใส่เป็น Video เดี๋ยวยายบนจะแปลให้เบิ่งถ้าเราถ่ายแล้วเริ่มรู้ละเพราะว่าแต่ก่อนนี่เราถ่ายบ่เป็น เราสิถ่ายแต่แนวตั้งมาจังซี่ แนวตั้งมาหรือเวลาเฮามาใส่คลิป Video น่ะเอามาใส่คลิป YouTube แบบมันบ่ได้ มันดำมันบ่ได้ วันนี้เราก็เลยบอกเราว่าให้อยู่นอนกล้อง ถ่ายเป็นสิบหกต่อเก้าแนวนอนของโทรศัพท์นั่นแหละเราก็เลยหัดถ่าย เดี๋ยวถ้าเราถ่ายเป็นแล้วเดี๋ยวจะได้เบิ่งคลิปบ้านเราเรื่อยๆแหละทุกคน เนาะเอาตามนั้นแหละดิบนกินอันนี้ก่อน ว่าสิไป เฮ็ดแนวกินได้บัดนี้